แฮมแฮมสวัสดีครับลาล่าน ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ได้พาทุกคนไปชม ห้า เทคนิค เอาไว้ใช้เกิดประโยชน์ในแรงนะครับ ซึ่ง ห้า เทคนิคเนี่ย ผมคิดว่า มันเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ แบบเราเจอแบบสถานการณ์แบบย่ำแย่มากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอา ห้า เทคนิคเนี่ยมาบอกทุกคนเลยจะดีกว่านะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ย ผมขอแค่กดติดตามแล้วก็กดไลค์แค่นั้นเอง โอเค งั้นเราก็ไปรับชมกันเลยครับ <coughs> ก็สำหรับเทคนิคอันแรกนะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปตรงโรงงานไฟฟ้ามานั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราใช่ไหมครับ จะมาเก็บสไนตรงวงฟ้าใช่ไหมครับ ผมก็จะมาบอกทริคนี้นะครับ เพราะว่าทริคนี้มันดีโคตรเลยนะครับ เวลาเราแบบเจอเกมตึงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมเดินมาก็มันก็จะมีแบบหลุมๆตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถดูคนแล้วก็ เอ่อ snap snap ยิงอัดตัวเออประมาณนั้นนะ <laughs> ผมพูดไม่ค่อยถูก ส่วนเทคนิคที่ผมจะสอนนะครับ ผมก็ใช้โดยการนั่งแล้วก็ลุก scope ยิงนะครับ เนี่ยเห็นปะผมก็ทำแบบนี้นะครับปั๊บปั๊บลุกนั่งลุกนั่งแล้วก็ยิงนะครับ คือศัตรูเนี่ยมันจะมันมันจะไม่เห็นเราครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเนี่ยสามารถเอ่อหมอบลงแล้วก็มันจะเห็นทะลุพื้นได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ แต่ก็ดีแล้วแหละ เผื่อทุกคนโดนแบนนะครับ แล้วก็ผมไม่แล้วก็ผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาแคมป์นะครับ ผมว่ามันเป็นจุดยังไงนะแบบเป็นมันเป็นจุดโล่งนะครับ ดูจากพวกมุมเขาแล้วเนี่ย เราอาจจะโดนลอยหลังก็ได้นะครับสำหรับเทคนิคอันแรกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบประโยชน์โคตรๆเลยนะครับ เวลาเราเอาไปลงแรงหรือพวกวงฟ้า แบบเราไปเก็บสไนประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็ไปดูเทคนิคอันที่สองกันเลยแต่โลดโอเคสำหรับเทคนิคต่อไปนะครับ เทคนิคที่สองของเรานะครับ โดยให้ทุกคนเนี่ยไปเก็บกับดักระเบิดมานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปหาท่อระบายน้ำนะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะไปหาท่อระบายน้ำแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาแบบวงกลมจะดีกว่า ผมก็จะเอาของเอ่อมาล่อนะครับ มาล่อแบบอย่างเช่น เราจะทิ้งยาทิ้งกระสุน หรือปืนก็ได้ครับ แล้วก็เอาให้มันมาปิดกับดักระเบิดไว้นะครับ แต่ว่ากับดักระเบิดที่เราวางมันก็จะแบบโผล่นิดนึงนะครับอ้าวกับดักระเบิดมันหายไปไหนวะ อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> กูกูทิ้งกับดักระเบิดไปนี่หว่า แล้วก็ให้ทุกคนกดวางระเบิดนะครับ เอาวางไว้ทับกับพวกเช่นยาหรือกล่องซ่อมเกราะก็ได้นะครับ เวลาเรามียาเยอะหรือกระสุนเยอะเนี่ย เราก็เอามาทิ้งตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เอาระเบิดมาวางไว้ คนอื่นคนที่มาฟาร์มที่หลังเราเนี่ย มันจะได้มาเหยียบระเบิดเรานั่นเอง โอเค ขอของคืน <laughs> งั้นเราก็ไปดูเทคนิคอันที่สามกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนั่นเอง <coughs> โอเคครับสำหรับเทคนิคที่สามนะครับ เวลาเราเจอแบบคนอยู่บ้านสองชั้นใช่ไหมครับ โดยเทคนิคเนี้ยผมคิดว่าแบบยังไงล่ะแบบ เราไม่มีความมั่นใจที่แบบจะวิ่งแบบขึ้นชาร์จตรงๆนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ตายนะครับ คือมันทำได้แค่เฉพาะ map ใหม่นะครับ map เก่านี่เราไม่สามารถทำได้นั่นเอง ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมได้กระโดดขึ้นห่วงยางไอ้สองอันตะกี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ แบบกดย่องนะครับปั๊บแบบนี้มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็กดย่องเรื่อยๆ แล้วก็กดกระโดด ยิงหัวชาร์จนั่นเอง ยิงหัวชาร์จคืออะไรวะ สำหรับใครที่ชอบเทคนิคที่สามครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เออเทคนิคที่สองหรือที่สามวะเออที่สามแหละ โอเคสำหรับเทคนิคที่สี่นะครับ ก็ให้ทุกคนไปหากับดักระเบิดอีกเช่นเคยนะครับ กว่าผมจะหาได้เนี่ยผมจบไปกว่าสามเกมแล้วนะจริงๆแม่งโคตรเหนื่อยเลย ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปที่บ้านสองชั้นนะครับ บ้านสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า map อันนี้เนี่ยมันเป็น map เก่านะครับ อันนี้สำหรับ map เก่าทุย map เก่า <coughs> ก็ให้ทุกคนนะครับมาตรงบ้านสองชั้นนะครับ โดยให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาชั้นสองนะครับ แต่ก็ระวังคนนิดๆนะครับ เพราะว่าเผื่อจะมีคนครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นตรงขอบหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ผมซูม scope ให้ดูนะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนกดกระโดดนะครับ อย่าไปอยู่ชิดหน้าต่างนะครับ เพราะว่าเราจะกระโดดออกหน้าต่างครับ แล้วก็ให้ทุกคนยืนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดวางระเบิดปั๊บ อ่ะ เห็นปะทีนี้ระเบิดมันก็จะซ่อนอย่างเนียนเห็นปะ คือผมกะระยะผิดนิดหน่อยนะครับ ระเบิดมันก็เลยออกแบบแป๊ดแป๊ดแบบนี้นะครับ <laughs> อะไรคือแป๊ดแป๊ด แต่ก็ให้ทุกคนเนี่ยแบบกะระยะดีๆนะครับ เพราะว่าจะได้ซ่อนระเบิดเนียนๆนั่นเอง คือผมเนี่ยกว่าจะหาระเบิดได้แต่ละลูกเนี่ยมันโคตรนานเลยจริงๆสามเกมได้แค่ลูกเดียว ทุกคนคิดดูดิ ทำไมเวลาเราลงแรงแม่ง กูเจอระเบิดอันนี้โคตรเยอะเลยกับดักระเบิดเนี่ย เย่เราก็มาเทคนิคอันสุดท้ายแล้วนะครับ เทคนิคที่ห้านั่นเอง แต่ว่าผมเนี่ยไปเจอคนนะครับ เห็นปะ มาคู่ซะด้วยทั้งหัวทั้งเมีย อุ้ยปืนลั่น เฮ้ยเออสวยสวยสวยแล้วกู แผนสองแผนสองสเต็ปย่อ ไอ้ยอย่ายิงอย่ายิงย่อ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  ผมกลัวตายอ่ะผมอุตส่าห์มาทำคลิปแล้ว มันมาเจอคนด้านหน้า นี่ไงแฟนเขา อ่ะให้เปิดให้เปิดอ่ะ ปับปับเอาเอามาเอาเฮ้ยเอาไม่เอาปืนเหรอเนี่ยเนี่ยพีเก้าสิบ กูไปละ <laughs> ตัวใครตัวมัน โอเคครับสำหรับเทคนิคสุดท้ายนะเพราะว่าผมต้องรีบทำหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีตี้อื่นมานะครับโดยให้ทุกคนวางไอ้บอลแบบนี้นะครับแล้วก็กดเดินวิ่งตรงเฉียงๆแบบนี้ครับปาบเห็นปะ ทีนี้เราก็ขึ้นได้แล้วแล้วก็ให้มันขึ้นตรงจานดาวเทียมนะครับตรงรูๆนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นที่มาเห็นเราเนี่ยมันจะยิงได้เปล่านะว่ามันมีช่องรูเล็กๆอยู่อ่านั่นไงพูดปั๊บก็มาปั๊บเลย เอ้ยเอาเฮ้ยเปิดร้านอีกแล้ว อ่ะย่อย่อย่อ <laughs> ย่อย่อ อย่าทำเรานะเพื่อนเรามาดี เฮ้ยเป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงเพื่อนไม่ยิงไม่ยิง โอเคผมจะเดินไปหาเขานะครับ อ่าไงเห็นปะผมไปตรงไหนผมก็เจอแต่คนดีๆอะครับอืม ทำไมสังคมเกม Free Fire เขาต้องย่อวะ <laughs> ผมดูแล้วมันก็ดูน่ารักดีนะครับ เชดเขารู้ว่ะว่าผมไม่มียาว่ะเขาให้ยาผมว่ะ โอ้อย่าง love เลยแบบ love love อะ love ยิ่งกว่า love อะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคนที่อยู่เอ่อในเกมที่มาเจอผมแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอืม